สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับ เรามาอยู่กับแชมป์ครับ หกศูนย์ห้าห้าสวัสดีครับ ไถนาครับนี่แหละ สาเหตุที่มันลื่นก็เพราะว่าไม่มีเหล็กด้านข้าง โอ้อันนี้ใช้กี่ผานวะเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดผานครับ แชมป์ครับ อันนี้ก็แกแบ่งทำนาครับสวนอ้อยก็มีครับ นาก็ทำประมาณสี่ถึงห้าไร่ครับแล้วก็สวนอ้อยด้วย ไถค่อนข้างลำบากนะ เพราะว่า มีแต่น้ำครับ แล้วมันลื่น แต่เราก็ลุยตมลุยโคลนนี้ได้ครับเพราะว่าเราไม่กลัว ลุยไปเลยครับ เราชอบทำอะไรแบบทุ่มเทอยู่แล้วแหละ แชมป์ครับ สองเพลา ถือว่า ถือว่าแรง ถ้าเพลาเดียวค่อนข้างจะลำบากเหมือนกันนะ อันนี้สองเพลาครับ ขนาดสองเพลายังฟรีเลย เจ็ดผานครับ เข้าบ้างไม่เข้าบ้างตรงกลางๆนี่ไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ ไปได้เรื่อยๆครับ อ่าตรงไหนที่มันไม่ได้ก็ยกผานขึ้นครับ แชมป์แชมป์ สองเพลาครับ หก หกศูนย์ห้าห้าครับ โอ้ตรงนี้ไม่ได้ต้องย้ำนิดนึงแล้วแหละ ไปค่อนข้างจะลำบากครับ <laughs> ไถยากป่ะ <laughs> มันมืน มืนแปลว่ามันลื่นนะมืน ไม่ใช่หลักหมื่นหลักอะไรมันมืนหมายถึงว่ามันลื่น มันฟรี ล้อฟรีครับ เราแปลให้เลยครับจากอีสานเป็นไทย บ่เลี้ยวบ่ไปบ่ <laughs> ผ่านมันเยอะเกิน รถไถของตัวเองครับไถนาของตัวเอง ไม่ต้องรับจ้างคนอื่น เนี่ยผ่านมันเยอะไป หรือเปล่า หรือว่า ดินมันอ่า เปียกด้วยแหละมีแต่โคลนด้วยแหละมันเลยลื่น ไถยากครับอย่าแบบนี้เปลืองเชื้อเพลิง ยอมรับเลยเปลืองเชื้อเพลิง <laughs> แต่ก็ไปได้เรื่อยครับถ้าเพลาเดียวจบนะ อันนี้สองเพลาครับ พอไปได้ สาเหตุที่เขาเอา อ่าล้อล้อเหล็กติดด้านข้างสองข้างก็เพราะว่านี่แหละ ถ้าลงน้ำลงโคลนจะไปได้ดีครับแต่อันนี้ ไปได้ค่อนข้างจะช้า แต่ก็พอได้ครับ <laughs> มันสะบัดไปสะบัดมา เอียงแล้วเอียงแล้ว <laughs> โอ้ หรือว่าแกตั้งอันนี้ไม่ได้ ตัวขี้เมา ไม่ได้หรือเปล่ามันถึงเอียงหรือว่าผานมันเยอะไปครับ อันนี้ ต้องถามผู้รู้ ผู้ใช้รถไถ มืออาชีพครับ จะรู้เลยแหละ เดี๋ยวมาดูดินแห้งๆมันจะ อ่ามันจะเป๋ไหม ถ้าเป๋ก็อยู่ที่การปรับผานด้วยนะ แกก็เลี้ยงวัวด้วยครับ ปลูกอ้อย ทำนาเลี้ยงวัว เศรษฐกิจพอเพียงครับ ดูใกล้ๆอะไรขี้เมา เป๋แล้วครับเป๋แล้ว เป๋เป๋ เป๋แล้วครับ <laughs> ดินแข็งหรือเปล่า ไม่เข้าครับได้แค่ขูดขูดไป อ่าเดี๋ยวมาดูตอนน้ำ ตอนมีน้ำนะ มีน้ำคลุกคลิกแล้วก็โคลนครับ ไถยากแกบอกว่าไถยากยากมาก พูดถึงจมไหมไม่จมครับแต่มันลื่น จะเปลืองเชื้อเพลิงเยอะ บังต้นไม้ เหนื่อยเหมือนกันครับแล้วก็เปลืองเชื้อเพลิงด้วย ต้อง control รถแบบดีๆหน่อยไม่ให้มันเป๋ครับ ขับแบบพวงมาลัยไม่อยู่เฉยๆเลย อ่า ต้องหันหลังดูด้วยครับ โอ้ รอบสุดท้ายครับ ลื่นละลื่นละ ล้อล้อหน้าจะฟรี ล้อหลังนิดหน่อย เอ้ยงู มีงูด้วย ไปค่อนข้างจะยากครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้เราก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ